ค่ะวันนี้นะคะ เราจะพามาที่สวนพริกของเรา พริกของเราเนี่ยเป็นพริกที่เราปลูกนอกฤดูกาลหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าพริกแล้งนะคะ เพราะว่ายังไม่ถึงฤดูกาลที่เราจะต้องปลูกนะคะ เพราะว่า น้ำน้อย แต่เราจะลดน้ำด้วยการ สูบน้ำจากคลองนะคะ ให้น้ำโดยระบบน้ำหยด วันนี้เราพาคนงานมาเก็บกันหลายคนมาช่วยกันเก็บเพราะว่าพริกของเราออกลูกเยอะ ที่สวนเราเนี่ยใช้สูตรน้ำหมักลดเป็นประจำนะคะ วันนี้เราเลยจะมาแนะนำวิธีการทำน้ำหมักสูตรที่ทำให้พริกออกลูกดกมาฝากกันนะคะ ซึ่งสูตรนี้เราใช้แล้วได้ผลดีค่ะ เรามาดูวิธีการทำ น้ำหมัก ที่เราใช้ลดพริกของเราเป็นประจำนะคะ ส่วนผสมก็จะมีไข่ กากน้ำตาล เกลือ ผงชูรส และก็นมเปรี้ยวค่ะ วันนี้เราจะใช้ไข่ไก่10 ฟองนะคะ ตอกลงไปใน ถังที่เราใช้ หมักกันนะคะ เปลือกนี้เราก็ไม่ทิ้งนะคะ เราเก็บไว้ใช้ประโยชน์ได้ สูตรนี้ไม่ตายตัวไม่แน่นอนนะคะ ถ้าเราทำจำนวนมากๆ หรือว่าจำนวนที่น้อยเราก็จะเฉลี่ยกันออกนะคะ โดยวันนี้เราใช้ไข่ไก่10 ฟอง เราใส่ผงชูรส1ช้อนนะคะ1ช้อนโต๊ะ ผงชูรสเนี่ย เราจะไม่ใส่เยอะนะคะเราจะใส่แค่พอดีนะคะ10ลูกนี้เราก็จะใส่ผงชูรสแค่1ช้อนโต๊ะ แล้วก็กากน้ำตาลนะคะ เราใช้5ช้อนนะคะวันนี้ สำหรับไข่ไก่10ฟอง ถ้ามีน้ำตาลทรายแดงก็ใช้น้ำตาลทรายแดงได้นะคะแต่วันนี้เรามี กากน้ำตาลเราก็เลยใช้กากน้ำตาล เราก็จะใส่นมเปรี้ยวนะคะนมเปรี้ยวเราจะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ วันนี้เราจะใช้นมเปรี้ยว1ขวดนะคะต่อไข่10ฟอง เราจะทำสูตรเข้มข้นค่ะ แล้วก็ใส่เกลือ เกลือนี้เราไม่ต้องใส่เยอะนะคะเพราะว่าถ้าเค็มแล้วมันจะทำให้ ใบร่วงนะคะวันนี้เราจะใช้แค่1ช้อนชาพอนะคะ คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะตีให้ไข่แตกเลยนะคะ เมื่อคนให้เข้ากันแล้วนะคะตีไข่จนแตกละเอียดแล้วนะคะ คนเข้ากันแล้วก็ปิดฝาไว้นะคะ หมักทิ้งไว้7วันนะคะ ทุกวันเราจะเปิดฝาเพื่อระบายแก๊สนะคะแล้วก็คน ทุกวันนะคะจนจะครบ7วันครบ7วันแล้วเราก็นำไปใช้ได้เลยนะคะ อัตราการใช้อยู่ที่น้ำหมัก20 ซีซีต่อน้ำ20 ลิตรนะคะ ใช้ฉีดพ่นในช่วงที่พริกออกดอกให้เปียกชุ่มในช่วงเย็นทุก 5-7 วันนะคะ ถ้าใช้สูตรนี้เป็นประจำพริกจะออกลูกดกงามนะคะแล้วก็ ดอกไม่หลุดร่วงง่ายด้วยนะคะ เรามาเดินชมสวนพริกกันค่ะ รอบนี้เราเก็บก็พริกออกเยอะ รอบนี้น่าจะได้ประมาณ 200 กิโลนะคะ ราคาช่วงนี้ก็อยู่ประมาณกิโลละ 50 บาท นะคะ ก็ถือว่าคุ้มทุนค่ะ พริกต้นนี้ลูกดกมากเลย ลูกใหญ่ด้วย ดูคะกิ่งเกือบจะหักแล้ว ดกทั้งแถวเลยค่ะ วันนี้คนงานเรามาเก็บกันหลายคน ช่วยกันเก็บ คิดว่าน่าจะให้เสร็จเร็ว ลูกใหญ่ด้วย เดี๋ยวเราจะพาเดินชมสวนพริกกันดูนะคะ ว่าดูความดกดูความ งามของพริกนะคะ ดูเพลินๆค่ะ <laughs>